Modification หรือ Mod คือการปรับแต่งตัวเกมที่หลายคนอาจจะเคยใช้หรือเคยผ่านตากันมาบ้าง บ้างก็เพื่อทำให้เกมสนุกขึ้น หรือบ้างก็เพื่อทำให้เป็นแบบที่เราต้องการ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าต้นกำเนิดการปรับแต่งเกมนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ Game Origin Modification หลายท่านคงรู้จักการ Modification กันมาไม่มากก็น้อย ต่อไปนี้ผมจะเรียกกันว่า Mod เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ การ Mod ในยุคปัจจุบันถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งในส่วนประกอบที่สำคัญสำหรับวงการเกม มีรูปแบบมามากมายหลากหลาย ตั้งแต่สิ่งเล็กๆ อย่างการ mod เกมเพื่อเปลี่ยน skin หรือหน้าตาตัวละคร หรือจะให้หนักไปเลยก็คือเปลี่ยนระบบการเล่นเกมแบบสิ้นเชิง ซึ่งการ mod เกมนั้นจะเกิดขึ้นจากกลุ่มคนที่พวกเราเรียกกันว่า modder นักพัฒนา mod เพื่อจุดประสงค์ต่างๆ นั่นเอง เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปในต้นกำเนิดเหตุการณ์สะท้านวงการเกมกัน ในช่วงปลายยุค 70 เกมยานยิงในตำนานอย่าง Space Invader ได้ถือกำเนิดขึ้น และก้าวเข้าวัฏจักรแห่งโลกธุรกิจอย่างเต็มตัว เกมถูกพัฒนาโดยชาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่าโทโมฮิโร่ นิชิคาโดะ ตัวเกมได้ถูกขายในหลายแพลตฟอร์ม และในแพลตฟอร์มต้นกำเนิดมันก็คือตู้อาร์เคดและถูกจำหน่ายโดยบริษัทไทโท วิดีโอเกมเป็นธุรกิจที่เติบโตมากกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีในช่วงนั้น และ Space Invader ก็กวาดไปแล้วถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ ถือได้ว่าเป็นยุคทองของวงการวิดีโอเกมโดยแท้จริง ต่อมาในปี 1980 เกมได้ถูก port ลงให้กับเครื่องเกมสำหรับเล่นที่บ้านหรือคอนโซล อย่างอาตาริตลาดเกมตู้อาร์เคดถือได้ว่าเป็นคลื่นลูกแรกของวิดีโอเกม เกมตู้อาร์เคดถูกขายในสหรัฐอเมริกามากกว่า 500,000 ตู้ในปี 1978 แล้วการ mod มันเกิดขึ้นตอนไหนล่ะ ดักแมคเครนักศึกษาวิศวะเครื่องกลมหาวิทยาลัย MIT เป็นหนึ่งในผู้ที่สนใจในวิดีโอเกมในปี 1981 ตัวเขาเองได้ซื้อตู้เกมอย่างพินบอลมาเล่นในหอพักของมหาวิทยาลัย และมันก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนๆในหอของเขา ดักมองเห็นว่าตรงนี้เป็นโอกาสทองในการทำเงิน จึงได้ตัดสินใจซื้อตู้พินบอลมาวางเพิ่มในหอพัก ธุรกิจเริ่มไปได้สวย ในปีแรกเขาได้ซื้อตู้เกมอาร์เคดมาวางไว้ที่หอเพียงจำนวน 20 ตู้ ต่อมาดักร่วมทุนกับเพื่อนอีก2คน ในการต่อยอดธุรกิจนี้ต่อไปอีกขั้นหนึ่ง พวกเขาซื้อเกมตู้มาวางมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ขยายจากตอนแรกที่วางเพียง1ตึก ขยายเป็น 2 3 และ 4 ตึกในปี 1982 เกมที่จะเปลี่ยนโฉมวงการเกมทั่วโลกได้มาถึงมือของเขา นั่นก็คือ Missile Command เกมยานยิงที่รูปแบบคล้ายคลึงกับ Space Invader ที่ถูกจัดจำหน่ายโดย Atari ค่ายเกมยักษ์ใหญ่ในขณะนั้น โดยเราจะได้รับหน้าที่เป็นหน่วยต่อต้านอากาศยาน คอยยิงขีปนาวุธข้ามทวีปที่หวังจะมาทำลายประเทศของเราให้หมด ก่อนที่มันจะระเบิด และเกมนี้ก็กลายเป็นอีกเกมยอดฮิตที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเหล่านักศึกษาในมหาวิทยาลัย MIT เป็นอย่างดี เกม Missile Command ทำเงินให้กับดักและเพื่อนอย่างดี ในอาทิตย์แรกพวกเขากวาดเงินไปได้กว่า 600 ดอลลาร์สหรัฐ แต่แล้วปัญหาก็ตามมา ในอาทิตย์ที่ 2 และ 3 เกมกลับทำเงินให้พวกเขาน้อยลง เกิดอะไรขึ้น เป็นเพราะคนเบื่อเกมงั้นเหรอ ไม่ใช่ครับ พวกนักศึกษาก็ยังคงยืนคลุกอยู่หน้าตู้เกมทั้งวันทั้งคืน งั้นหรือจะเป็นปัญหาที่ตู้เกม ก็ไม่น่าใช่อีกแหละ พวกเขาตรวจสอบมันเป็นอย่างดีแล้ว แต่ปัญหาจริงๆก็คือคนนั้นเล่นเก่งขึ้น เท่ากับว่าการที่ผู้เล่นหยอดเหรียญเล่นแล้วตายน้อยลง มันก็หมายความว่าดักและเพื่อนจะทำเงินได้น้อยลงนั่นเอง ตามหลักของเกมตู้อาร์เคดแล้ว ผู้เล่นควรจะอยู่กับเกมเกมหนึ่งเพียงแค่ไม่กี่นาที และพวกเขาจำเป็นต้องแพ้ แล้วก็หยอดเหรียญใหม่เพื่อเล่นต่อ แต่ในท้ายที่สุดแล้วเมื่อผู้เล่นเก่งขึ้น พวกเขาก็จ่ายเงินน้อยลงในระยะเวลาการเล่นที่เพิ่มมากขึ้นแทน แล้วปัญหาจริงๆมันคืออะไรล่ะ แน่นอนว่ามันไม่ใช่ผู้เล่นที่เก่งขึ้น แต่ว่าตัวเกมนั้นง่ายเกินไปต่างหาก กุญแจสำคัญของธุรกิจนี้ในยุคนั้นนั่นก็คือการให้ผู้เล่นหยอดเหรียญให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ งั้นมันก็ถึงเวลาแล้วที่ดักและเพื่อนๆต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างกับเหตุการณ์นี้ ต่อมาในช่วงปิดเทอมฤดูใบไม้ผลิ ปี 1981 ดักและสตีฟได้เริ่มทำการศึกษาการทำงานของตู้เกมอาร์เคดโดยละเอียด พวกเขาทำการถอดแผงวงจรของเกมตู้ และได้เริ่มทำการปรับแต่งมันขึ้นมาใหม่ โดยการเพิ่มวงจรที่เรียกว่า Enhancement Board ที่พัฒนาโดยพวกเขาเอง ตัวเกมถูกปรับปรุงใหม่ ท้าทายขึ้น ศัตรูมากขึ้น เร็วขึ้น ศัตรูใหม่ เสียงใหม่ ปรับเปลี่ยนกราฟิกของเกม จนเหมือนกลายเป็นอีกเกมหนึ่ง และเกมนี้ถูกเรียกว่า Super Missile Attack แน่นอนว่าเกมนี้ถูกวางตำแหน่งให้เป็นเกมที่ยากขึ้น เพื่อที่จะให้คนเสียเงินมากกว่าเดิม แต่กลับกลายเป็นว่า Enhancement Board ถูกพัฒนาโดยพวกเขากลับเป็นไปได้ไกลกว่าเดิม ตัวปรับแต่งเกมนี้ถูกติดต่อขอซื้อขายในเวลาถัดมา และในเมื่อมันทำเงินได้ทำไมพวกเขาถึงจะต้องปฏิเสธมันด้วยล่ะ อุปกรณ์ดังกล่าวถูกขายออกไปในราคา 295 ดอลลาร์สหรัฐ และในระยะเวลาเพียง 2 เดือนมันก็ถูกขายไปมากกว่า 1,000 ชุด โดยทำเงินให้พวกเขาถึงประมาณ 250,000 ดอลลาร์สหรัฐ และแน่นอนที่มันเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาโดยสิ้นเชิง ชีวิตของพวกเขาเหมือนกับค้นพบช่องทางความสามารถของตนเอง ทั้งคู่ตัดสินใจ drop เรียนทั้งที่ในปีนั้นพวกเขาใกล้จะจบแล้ว เมื่อเขาทำเงินได้มากขนาดนี้จะเรียนไปทำไมล่ะ ดักและสตีฟตัดสินใจเริ่มต้นบริษัทที่ชื่อว่า General Computer Corporation ในฐานะของผู้พัฒนา mod kit หรืออุปกรณ์การดัดแปลงเกม ย้อนกลับไปในปี 1980 หนึ่งในเกมที่ได้เรียกเสียงฮือฮาไปทั้งโลก จากตัวละครที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่แค่ใครได้มองเห็นก็จะต้องรู้จักชื่อของมันอย่างแน่นอน นั่นก็คือ Pac-Man การออกแบบเรียบง่ายที่เอามาจากการเอาสไลซ์พิซซ่าออกมาหนึ่งชิ้น จากถาดพิซซ่า จึงถือกำเนิดเป็นตัวละครดังกล่าว ตัวละครดังกล่าวถูกสร้างโดยโทโรอิวาตานิ ตัวเกมเรียบง่ายแต่ดึงดูด ผู้เล่นต้องทำหน้าที่กินจุดบนแผนที่ให้หมด เพื่อให้ผ่านไปด่านต่อไป ตัวละครสีเหลืองอ้าปากกินจุดไปเรื่อยๆนั้น ได้รับความนิยมในสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมาก แต่ตัวเกมกลับมีปัญหาที่เกมยุคสมัยนั้นมีกันหมด นั่นก็คือ pattern หรือรูปแบบการเล่นการเดินมันถูกกำหนดเป็นค่าตายตัวไว้แล้ว ถ้าหากผู้เล่นจดจำรูปแบบได้ทั้งหมด Pac-Man มันจะกลายเป็นเกมที่ง่ายโดยทันที และแน่นอนนี่คือจุดที่ดักและสตีฟมองเห็น คู่หูคู่นี้ได้ทำการลงมือดัดแปลงเกม Pac-Man ในทันที โดยชวนเพื่อนไมค์เพื่อนที่เขารู้จักมาเข้าร่วมในการดัดแปลงครั้งนี้ด้วย ไมค์เป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ หรือก็คือมือเขียนโปรแกรมให้กับทีม ในการที่จะดัดแปลงเกมเกมหนึ่ง คุณจำเป็นต้องเข้าใจระบบของเกมมันซะก่อน พวกเขาทั้ง 3 คนทำการศึกษารูปแบบเกม และทำการวิศวกรรมย้อนกลับเกม เพื่อที่จะสร้างเกมที่ไม่มี pattern ตัวเกมถูกแก้ศัตรูของ Pac-Man ต้องทำหน้าที่โจมตีเรา และครั้งนี้มันต้องมาแบบสุ่ม คุณจะไม่มีทางจำ pattern มันได้ แต่หนทางมันก็ไม่ได้เรียบหรูอย่างที่คุณคิด บริษัท General Computer Corporation ถูกฟ้องเป็นเงิน 15 ล้านดอลลาร์ ทั้งที่ตั้งบริษัทมายังไม่ถึงปีดี โดยเจ้าของเกม Missile Command นั่นก็คือ Atari บริษัทเกมผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดในเวลานั้น เพราะพวกเขาทำการละเมิดลิขสิทธิ์ในการปรับแต่งเกมโดยไม่ได้รับอนุญาต แน่นอนว่าทั้ง 3 คนไม่มีเงินมากมายขนาดนั้น และหนทางเดียวที่พวกเขาจะรอดนั่นก็คือต้องชนะคดีให้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับศาลเป็นผู้ตัดสิน คำกล่าวอ้างของดัก สตีฟ และไมค์นั่นก็คือการดัดแปลง Missile Command นั้นก็เพื่อให้เกมมีคุณภาพที่ดีขึ้น และแน่นอนการฟ้องของ Atari ก็คือ เขาทั้ง 3 คนเป็นขโมย และแน่นอนว่าในเมื่อมันเป็นบริษัทขึ้นมาแล้ว พวกเขาก็จำเป็นต้องทำงานต่อ แม้กระทั่งในเหตุการณ์ที่กำลังโดนฟ้องอยู่ก็ตาม แต่ไมค์เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการปรับแต่ง Pac-Man ต่อ ดักและสตีฟก็จะเป็นผู้จัดการเรื่องการฟ้องร้องเอง ทั้งคู่ได้ทำการเปลี่ยนโค้ดของเกม Super Missile Attack ให้เป็นโค้ดที่ไม่ซ้ำกับ Missile Command ตามที่ Atari ได้ทำการฟ้องร้อง การฟ้องร้องนี้ดูเหมือน Atari จะชนะเห็นๆแต่แล้วปัญหากลับอยู่ที่ฝ่ายของ Atari แทน เพราะจากการพิจารณาคดีนี้เป็นการพิจารณาคดีเกี่ยวกับบรรทัดฐานในการดัดแปลงเกม ถ้า Atari แพ้มันจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ทางกฎหมายไปในทันที จะทำให้ทั่วทั้งโลกสามารถดัดแปลงเกมของพวกเขาได้ และนี่อาจจะเป็นความเสี่ยงที่มากเกินไป Atari ได้ตัดสินใจในสิ่งที่ทุกคนไม่คาดถึง นั่นก็คือการถอนฟ้อง แต่บริษัท General Computer Corporation ต้องยอมรับ 2 เงื่อนไขของ Atari ก่อน ข้อแรกก็คือการที่พวกเขาทั้ง 3 คนจะต้องสร้างเกมมาให้กับ Atari และข้อ 2 ในการดัดแปลงเกมใดๆก็ตามในอนาคต พวกเขาจำเป็นต้องขออนุญาตจาก Atari ก่อน หลังจากคดีของพวกเขาจบ ไมค์ได้ทำการปรับแต่งแพ็กแมนจนเสร็จเรียบร้อย และเนื่องด้วยข้อกฎหมายที่พวกเขาทำสัญญาไว้กับอาตาริ การที่จะวางขายแพ็กแมนจำเป็นต้องขออนุญาตก่อน แต่แพ็กแมนไม่ใช่ของอาตาริ พวกเขาตัดสินใจโทรหาประธานบริษัท Midway Manufacturing ผู้จัดจำหน่ายแพ็กแมนในสหรัฐอเมริกา แต่แน่นอนว่าการขึ้นศาลของพวกเขา ผลของรูปคดีเป็นความลับ เพราะการถอนฟ้องของอาตาริจึงทำให้ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ นอกจากพวกเขากับอาตาริ สิ่งที่พวกเขารู้มีเพียงแค่อาตาริตัดสินใจถอนฟ้องจากบริษัทเล็กๆ และนี่จึงทำให้เป็นเหตุการณ์ลักไก่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการเกม สตีฟและดักโกหกประธานบริษัทมิดเวย์ว่าพวกเขานั้นชนะคดีอาตาริ และถ้ามิดเวย์อยากจะสู้ในศาลพวกเขาก็ไม่ชนะอย่างแน่นอน ดังนั้นข้อตกลงจึงเกิดขึ้น แพ็กแมนที่หนุ่มๆได้สร้างขึ้นถูกเซ็นสัญญากับบริษัทมิดเวย์จนกลายเป็นมิสแพ็กแมนที่ทุกคนรู้จัก ในเวลาต่อมาวัฒนธรรมการ mod เกมก็เริ่มแพร่หลายกันมากขึ้น จากที่เราพูดถึงเกม Missile Command และแพ็กแมนอาจจะดูไกลตัวเราไปหน่อย เพราะในสมัยนั้นเกมตู้อาร์เคดในประเทศไทยอาจจะยังไม่ได้พัฒนาถึงขั้นที่ว่าเอา mod มาติดตั้ง และการดัดแปลงพวกนี้ผู้พัฒนาเกมเขาก็ยังไม่พอใจอีกด้วย แล้วมันมีด้วยเหรอ ผู้พัฒนาที่จะยินดีให้คนอื่นปรับแต่งเกมของเขาโดยไม่ว่าอะไร แล้วมันก็อยู่ในยุคที่ทุกคนเริ่มได้สัมผัส มันคือเกมที่เป็นแนวยิงในมุมมองบุคคลที่หนึ่งอย่าง Doom นั่นเอง ในยุคสมัยที่เกมคอมพิวเตอร์กำลังเฟื่องฟู หนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัทที่พัฒนาเกม Doom อย่างจอห์นโรเมโรก็ได้ภูมิใจและตั้งใจปล่อย source code ของตัวเกม ไปให้กับคนทั่วไปที่สนใจอยากจะดัดแปลงตัวเกมของพวกเขา และนี่อาจจะเป็นครั้งแรกในการเปิดโอกาสในการพัฒนา mod โดยที่จุดประสงค์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับธุรกิจ นักพัฒนาจากทั่วโลกที่ได้สัมผัส Doom ก็ได้พัฒนาเกมออกไปในแนวทางต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกราฟิก เสียงประกอบ หรือแม้กระทั่งระบบการเล่น อีกทั้ง Doom ยังเป็นเกมที่ถูก mod มาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีการพัฒนาคอยใส่ไอเดียสร้างสรรค์เข้าไปในเกมอยู่ การ mod เกมนั้นเราจะเห็นได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่แพลตฟอร์มที่นิยมการ mod มากๆนั้น ส่วนมากก็จะมีอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล นั่นก็เพราะว่าความสะดวกสบายในการปรับแต่งเกมนั้นมีมากกว่านั่นเอง อีกทั้งยังมี mod บางอย่างที่ถูกดัดแปลงมาก่อน แล้วกลับมีกระแสจนกลายเป็นเกมของตัวเองเลยก็มี ตัวอย่างก็เห็นได้ชัดๆเลยก็คือ Counter Strike ที่ถูกพัฒนามาจากผู้พัฒนา2คนอย่าง Guzman ชายลูกครึ่งเวียดนามแคนาดา และเพื่อนของเขาคลิฟ mod จากเกมดังอย่าง Half-Life ซึ่งหลังจากที่ mod ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก บริษัทเจ้าของเกม Half-Life ก็ได้เข้าซื้อนักพัฒนา 2 คนนี้ และสร้างเกมแยกขึ้นมาภายใต้ชื่อ Counter-Strike นั่นเอง หรือจะเป็น mod จากเกมทหารที่ได้รับความนิยมอย่าง Arma 2 เกมแนว Battle Simulator ที่เปิดโอกาสให้ผู้พัฒนาที่มีความสนใจในการ mod ได้เข้ามาลอง และมันก็ได้สร้างโอกาสให้กับหลายๆคน รวมถึงหนึ่งใน mod เกมที่กลายเป็นที่รู้จักอย่างมากที่สุด อย่าง DayZ ที่เปลี่ยนรูปแบบการเล่นจากทหาร สู่การเอาชีวิตรอดหลังโลกล่มสลาย และ mod นี้ได้รับความนิยมจากผู้เล่นทั่วทุกมุมโลก จนกลายเป็นเกมอย่าง DayZ Standalone นั่นเอง และแน่นอนว่าในโลกปัจจุบันอย่างการพัฒนา mod เปิดกว้างขึ้นมาก ผู้นำธุรกิจการขายเกมบนตลาดคอมพิวเตอร์ส่วนตัวอย่าง Valve ก็เปิดโอกาสให้กับผู้พัฒนา และผู้ออกแบบจำนวนมากหาเงินบนตลาดนี้ อย่างการเปลี่ยน skin ต่างๆ โดยเพิ่มเครื่องมืออย่าง Steam Workshop เพื่อให้ผู้คนทั่วไปสามารถเข้าร่วมได้ด้วย และหากการออกแบบดังกล่าวถูกโหวตสนับสนุนเป็นจำนวนมากพอ Steam จะทำการนำ skin นั้นๆเข้าสู่ตลาด โดยการหักส่วนการขายจำนวนหนึ่ง และมอบเงินที่เหลือให้กับผู้พัฒนา นอกจากการเปลี่ยนแปลงตัวเกม พื้นผิวหรือวัตถุ ในยุคสมัยที่ Source Engine ได้รับการแนะนำใหม่ เป็นผลพวงที่น่าตื่นตาตื่นใจของ Half-Life 2 การมาถึงของเกม Sandbox ที่เป็นคำนิยามของคำว่าอิสระของการเล่นเกมที่ขั้นกว่าได้ถูกตั้งขึ้น แกรี่ นิวแมนได้จับเกม Half-Life 2 มาผ่าออก และดูว่ามีอะไรบ้างที่สามารถดัดแปลงได้ ในช่วงปี 2004 ณ จุดนี้เองตัว mod นั้นเพิ่มความอิสระใน gameplay ด้วยสไตล์การเล่นแบบ Sandbox หรือเกมกระบะทราย คุณเป็นตัวละครทั่วไปไม่มีอะไรโดดเด่น ไม่มีเนื้อเรื่อง แต่คุณสามารถเอาวัตถุใดๆในเกม มาทำเป็นของเล่นได้ตามใจชอบ ทั้งนี้แกรี่สร้างมันขึ้นมาด้วยภาษา Lua ความโดดเด่นดังนี้ทำให้ Valve รับรู้ถึงมันเพียงแค่เวลา 2 ปี ก็ได้ทำการซื้อเกมมาเป็นเกมแยก ให้หลังต่อมา Gmod แตกแขนงความสามารถต่อ จากเดิมเป็นแค่ Sandbox ธรรมดา จนต่อมามีการเขียนโค้ดเพิ่มความซับซ้อนให้กับรูปแบบการเล่นเพิ่มขึ้น เกิดเป็นการละเล่นแบบอื่นๆผนวกกับการวางขายของ Orange Box ทำให้ทรัพยากรของเกมเพิ่มขึ้นทำให้ทำอะไรก็ได้ดั่งใจหวัง ต่อยอดเป็นการเล่นแนวอื่น เช่น Prop Hunt เกมเล่นซ่อนหาง่ายๆที่อีกฝ่ายเป็นวัตถุและอีกฝ่ายเป็นคนตามหาสิ่งของในฉาก Trouble in Terrorist Town เกมปั่นประสาทที่ตามหาผู้ทรยศในหมู่โจรและใส่ร้ายป้ายสี หรือ Stop It Slenderman เกมกติกาที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Slenderman กระแสสื่อยอดนิยม สยองขวัญในยุค 2010 ถูกจับมาทำเป็นเกมให้ผู้เล่นตามหากระดาษทั้ง 8 หน้า และผู้เล่นที่เป็น Slenderman ต้องสังหารผู้เล่นคนอื่นให้หมด และอีกมากมาย วงการ mod เป็นชุมชนที่เติบโตอย่างมากในยุคหลังปี 2010 มีผู้พัฒนาอยู่มากมาย และแน่นอนในเมื่อวงการมันโต มีผู้สนับสนุนเข้ามาชื่นชมและทำการโหลด mod ไปแล้ว และทำไมจะหาเงินกับมันไม่ได้ล่ะ และนี่ถือเป็นการก้าวผิดพลาดครั้งหนึ่งของ Valve โดยการนำของที่ผู้คนเคยใช้กันแบบฟรีๆกลับมาหาตังกัน ในปี 2015 บริษัท Valve จับมือกับทาง Bethesda อัปเดตให้มีการขาย mod เกิดขึ้น โดยเริ่มที่เกมอย่าง Skyrim และ Fallout โดย mod ที่ว่านั้นผู้พัฒนาเกมจะเป็นผู้เลือกเอง และแน่นอนว่าเกิดกระแสเชิงลบอย่างมากมาย เพราะมันเป็นของที่เคยฟรี อยู่ดีๆจะเสียตังค์ให้มันทำไมล่ะ ทำให้ท้ายที่สุด Valve จำเป็นต้องถอยทัพออกไปเสียเอง แต่ไม่ใช่กับทาง Bethesda ที่ยังคงมองว่านี่คือหนทางที่สามารถสร้างกำไรให้กับบริษัทและนักพัฒนาได้ Bethesda ได้ทำการประกาศตัวระบบ Creation Club ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับที่ Steam เคยทำและจะทำ และแน่นอนอีกว่าเละไม่เป็นท่า ถูกกระแสต่อต้านจากผู้เล่นเป็นอย่างมาก กลายเป็นว่าเกมทั้งหมดถูก review bomb โดยผู้เล่นอย่างหนักหน่วง ปัจจุบันนี้ยังคงมีเกมมากมายที่เปิดให้ผู้เล่นพัฒนา mod เข้ามาอย่างอิสระมากมายอีกหลายเกม โลกของ mod เป็นโลกที่เปิดกว้างให้เราพบเจอกับความสร้างสรรค์ต่างๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด บางสิ่งบางอย่างอาจจะถูกจำกัดด้านงบประมาณหรือเวลาของผู้พัฒนาเอง จึงเป็นหน้าที่ของคนกลุ่ม modder ทั้งหลายเข้ามารังสรรค์ไอเดียให้เกิดเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ และนี่เองก็ถือเป็นจุดแข็งหนึ่งของผู้เล่นชาว PC ก็ว่าได้ ยังคงมีอีกหลายเกมที่เราไม่ได้พูดถึงในวิดีโอนี้ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่ามี mod เกมเกมไหนบ้างที่เป็นที่น่าจดจำในสายตาของตัวท่านเอง สามารถเอามาแชร์กับพวกเราได้ที่ข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับในวิดีโอนี้ขอขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ สำหรับใน Game Origin ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งดูไว้เลยครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ